สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเฟซบุ๊กนะจ๊ะทักทายวันนี้วันอังคารเนาะ ขึ้นไปทำบุญมาเนาะรู้สึกได้รับบุญนะจ๊ะ นี่นะเมื่อคืนพี่น้ำก็ ไอ้ที่โลตัสนะมันมีขายเค้กอะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มันบอกคัพเค้กบัตเตอร์ครีม ซันเมรี่หรือเปล่าไม่รู้นะนี่ดูสิ นี่น่ากินไหม นี่นะ เป็นสองนี่ดูตูดมันไม่ได้ว่ามีแค่นี้นะมันอร่อยมากเลยอ่ะมันหอมมากเลย อืมน้ำลายย้อย แบบว่า แป้งมันก็นุ่มอ่ะ ดูครีมเลย เพิ่มไขมันได้ดีมากเลยนะ อร่อย หอม เทียบ เอส แอนด์ พี ก็โอเคนะ นะพี่น้ำว่าได้ อือหือเฮ้ยมันน่ารักอ่ะ แทบไม่อยากกินอยากเก็บไว้ แต่ไม่ได้เดี๋ยวมันเสีย กินคู่กับอะไรอร่อยที่สุด นี่ เป๊ปซี่ เห็นไหมเป๊ปซี่พี่น้ำมันเป็นวุ้นพี่น้ำ แช่ ช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนๆ สุดยอดอ่ะ บาดคอ ร้อนๆนี่กินเป๊ปซี่นี่หายนะจ๊ะ แนะนำ อย่าไปกลัวอ้วน กลัวทำไมแค่อ้วนอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ใช้ไล่ กินยั่วเพื่อนๆเฉยๆ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆเนาะ โอเค มายั่วน้ำลายแค่นี้แหละ กินคู่กันนะอร่อยเค้ก เค้กอะไรก็ได้ไม่ต้องยี่ห้อนี้ก็แต่ยี่ห้อนี้ก็ work นะ อันละสามสิบหกบาทเอง น่ารักแล้วก็อิ่ม เอ้ยไม่ใช่อิ่มมันอร่อยอ่ะเออดูครีมมันดิ ยี่ห้อคัพเค้กบัสเตอร์ครีมน่ารักเนาะ โอเคค่ะมาทักทายแค่นี้แหละ ครบพัน follow เมื่อไหร่พี่น้ำแจกของฟรีนะจ๊ะโอเคเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย